คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกของเราที่เต็มไปด้วยธนาคาร ระบบเงินตรา และตัวเลขดิจิทัลบนหน้าจอ จริง ๆ แล้วมันก็เปราะบางกว่าที่คิด เคยสงสัยไหมว่าถ้าวันหนึ่ง ระบบการเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ หยุดทำงาน โลกจะเดินต่อไปอย่างไร ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเช้าวันหนึ่งคุณตื่นมาแล้วกดเงินจากตู้ไม่ได้ โอนเงินไปต่างประเทศไม่ได้ ซื้อขายพลังงานไม่ได้เลย เพราะระบบที่ชื่อว่า SWIFT หรือเครือข่ายการโอนเงินระหว่างประเทศ ถูกตัดขาดไปจากบางประเทศใหญ่ ๆ อย่างรัสเซีย แล้วประเทศเหล่านั้นจะทำอย่างไรต่อไป พวกเขาจะยอมศิโรราบ หรือจะหาหนทางใหม่ ๆ เพื่ออยู่รอด นี่แหละครับ ที่ทำให้เกิดสิ่งที่หลายคนเรียกว่า การค้าอาวุธแลกพลังงาน การกลับมาของระบบแลกเปลี่ยนสินค้าแบบโบราณ แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นการแลกบัวแลกข้าวเหมือนสมัยก่อน มันคือการแลกน้ำมันก๊าซธรรมชาติ และทรัพยากร กับอาวุธทันสมัย เทคโนโลยี และอิทธิพลทางการเมือง ความน่าสนใจคือ ใครจะไปคิดว่า ลาว ประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะกลายเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการแลกเปลี่ยนลักษณะนี้ ลาวมีพลังงานน้ำ มีที่ตั้งที่เชื่อมโยงจีน เวียดนาม กัมพูชา และไทย แต่สิ่งที่น่าคิดคือ การมีทรัพยากรเหล่านี้ กลับทำให้ลาวถูกจับตามองจากมหาอำนาจทั้งจีนและรัสเซีย คุณผู้ฟังคิดเหมือนผมไหม ว่าโลกกำลังย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่ทุกสิ่ง ไม่ถูกตัดสินด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่กลับใช้ทรัพยากรและอำนาจทางทหาร เป็นตัวต่อรองแทน มันเหมือนการแลกของกัน แต่เป็นการแลกในระดับประเทศที่เต็มไปด้วยความลับและเกมการเมือง ปัญหาที่แท้จริงคืออะไรครับ ปัญหาคือ โลกใบนี้กำลังแตกออกเป็นสองขั้ว ขั้วหนึ่งยังเชื่อมั่นในดอลลาร์และระบบการเงินเก่า อีกขั้วหนึ่งพยายามสร้างเศรษฐกิจคู่ขนานที่ไม่ต้องง้อใคร ใช้ทั้งทองคำ พลังงาน และอาวุธเป็นเครื่องมือ และตรงกลางก็คือลาว ที่อาจถูกใช้เป็นสะพานเชื่อม ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่า แล้วใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากเกมนี้ จีนได้อะไร รัสเซียต้องการอะไร และลาวจะกลายเป็นแค่สนามรบ หรือเป็นผู้กำหนดทิศทางใหม่ของอาเซียน เดี๋ยวในตอนถัดไปเราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่าทำไมลาวประเทศเล็กๆ ถึงถูกจับตามอง และกำลังกลายเป็นหมากลับกระดานโลก เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับ เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่การเมืองต่างประเทศ แต่มันคือเกมที่อาจเปลี่ยนอนาคตของทุกชีวิตบนแผ่นดินนี้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในแผนที่โลกกว้างใหญ่ ประเทศเล็กๆ ที่ดูเหมือนเงียบสงบอย่างลาวกำลังถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมการเมืองระหว่างประเทศมหาอำนาจที่ดุเดือดที่สุดในศตวรรษนี้ ใช่ครับ ลาว ดินแดนเล็กๆ ที่หลายคนอาจมองว่าไม่มีอำนาจต่อรอง แต่แท้จริงแล้ว ลาวกลับกลายเป็นกุญแจสำคัญของการเขียนสมการอำนาจใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา ประชากรไม่ถึง 10 ล้าน แต่กลับครอบครองพลังงานน้ำมหาศาลจากแม่น้ำโขงและเขื่อนนับ 10 แห่ง พลังงานไฟฟ้าที่ลาวผลิตได้ ไม่ใช่แค่ใช้เอง แต่ยังเป็นเหมือนสินค้าส่งออกที่เป็นชีวิตจิตใจของเศรษฐกิจ เงินตราต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามาเกือบทั้งหมด ก็มาจากการขายไฟฟ้านี่แหละ แต่ในโลกที่มหาอำนาจตะวันตกใช้มาตรการกดดันทางการเงินต่อรัสเซีย และในขณะที่จีนกำลังหาทางสร้างระบบเศรษฐกิจของตัวเองโดยไม่ต้องง้อดอลลาร์ คำถามก็คือทำไมลาวถึงกลายเป็นตัวละครสำคัญในเกมนี้ ความขัดแย้งที่ชัดเจนคือ ลาวอยู่ในจุดกึ่งกลางของอาเซียน เชื่อมจีนตอนใต้กับเวียดนาม กัมพูชาและไทย มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่สามารถกลายเป็นเส้นทางพลังงาน เส้นทางโลจิสติกส์ และยังอาจเป็นเส้นทางของตลาดมืดที่เรามองไม่เห็น รัสเซียที่ถูกปิดประตูการค้าจากตะวันตก ย่อมมองหาช่องทางใหม่ในการระบายพลังงาน ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และอาวุธยุทโธปกรณ์ และลาวก็คือพื้นที่สีเทา ที่เปิดช่องให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งประเทศเล็กๆ ที่เหมือนจะไม่มีอะไร กลายเป็นเหมือนชิปตัวเล็กบนโต๊ะพนัน แต่กลับเป็นตัวที่ทำให้เกมทั้งโต๊ะเปลี่ยนไปหมด นี่มันคือพลังเงียบที่โลกภายนอกอาจมองข้าม แต่ใครที่มองข้ามก็มีสิทธิ์พลาดเกมใหญ่ การเปิดเผยที่น่าสนใจคือ ลาวไม่ได้เดินเพียงลำพัง แต่กลับมีจีนและรัสเซีย ที่พร้อมจะพยุงและผลักดันให้ลาวกลายเป็นทางผ่านพลังงานและอาวุธ โดยเฉพาะเมื่อจีนต้องการพลังงานจากรัสเซีย และรัสเซียต้องการทางออกใหม่เพื่อส่งออกทรัพยากรของตน การจับมือกับลาวที่อยู่ใจกลางแผนที่อาเซียน จึงกลายเป็นทางลัดที่คาดไม่ถึง แต่คุณผู้ฟังครับ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ การที่ลาวเปิดประตูต้อนรับสองมหาอำนาจ อาจไม่ได้ทำให้ลาวแข็งแกร่งขึ้น กลับกัน มันอาจทำให้ลาวกลายเป็น สนามประลองเงียบ ระหว่างขั้วอำนาจโลก เป็นดินแดนที่ถูกใช้เป็นฐานในการขนส่งพลังงานและอาวุธ โดยที่ประชาชนธรรมดา แทบไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่เลย แล้วถ้าเกมนี้ลามไปทั้งภูมิภาคล่ะครับ อาเซียนที่เคยเป็นเพียงตลาดกำลังซื้อ อาจต้องเผชิญการเลือกข้างครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และประเทศไทยของเรา จะเอาตัวรอดได้อย่างไร ในสมรภูมิที่มองไม่เห็น อย่าเพิ่งสรุปครับ เพราะในตอนหน้า เพื่อนรักจะพาคุณผู้ฟังเจาะลึกไปอีกขั้น ว่าทำไมการแลกเปลี่ยนอาวุธกับพลังงานของรัสเซียและจีน ผ่านลาว ถึงถูกมองว่าเป็นเกมที่ทั้งมืด และอันตรายต่อระเบียบโลก เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะสิ่งที่จะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณมองลาว เปลี่ยนไปตลอดกาล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกของเราในวันนี้กำลังเดินย้อนกลับไปหาวิธีการค้าขายที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่อสิ่งของ ใช่แล้วครับ มันคือการกลับมาของการแลกเปลี่ยนโดยตรง แบบที่ไม่ต้องใช้เงินตรา แต่สิ่งที่ถูกแลกเปลี่ยนในเวทีระดับโลกยุคนี้ ไม่ใช่ข้าว ปลา หรือเกลืออีกต่อไป หากแต่เป็นอาวุธร้ายแรงกับพลังงานมหาศาล ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ รัสเซียถูกตะวันตกกดดันด้วยมาตรการคว่ำบาตร ปิดกั้นการเข้าถึงระบบการเงินโลก ปิดประตูการค้าผ่าน SWIFT น้ำมัน ก๊าซ และทรัพยากรที่เคยขายได้ง่าย ๆ วันนี้กลับกลายเป็นของต้องห้าม แต่คุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะครับ รัสเซียคือหนึ่งในผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ที่สุดของโลก จะให้หยุดทุกอย่างไปเฉยๆหรือครับ ไม่มีทาง ความขัดแย้งที่น่าจับตามองก็คือ รัสเซียกำลังหาช่องทางใหม่ในการปล่อยของ โดยไม่ผ่านกฎเกณฑ์ที่ตะวันตกวางไว้ และสิ่งที่พวกเขามีมากที่สุดคือ อาวุธ อาวุธที่ทันสมัย รุนแรง และหลายประเทศอยากได้ไว้ครอบครอง ขณะเดียวกัน จีนก็กำลังต้องการพลังงานราคาถูกเพื่อหล่อเลี้ยงเครื่องจักรเศรษฐกิจมหึมา จึงเกิดการจับมือกันในรูปแบบที่หลายคนอาจไม่อยากเชื่อ คุณผู้ฟังครับ คุณคิดไหมว่าการเอาน้ำมัน1บาร์เรลมาแลกกับกระสุน1ลัง มันจะเกิดขึ้นได้จริงในโลกยุคนี้หรือไม่ หลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ในความเป็นจริง บนโลกสีเทา มันเกิดขึ้นแล้ว และที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ ลาวอาจถูกดึงเข้ามามีบทบาทในเครือข่ายนี้ การเปิดเผยที่สำคัญคือ ลาวไม่ได้มีแต่เขื่อนและไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ยังมีพรมแดนที่เชื่อมต่อจีนและเวียดนาม เป็นเส้นทางลำเลียงที่ยากจะควบคุม หากอาวุธจากรัสเซียต้องการทะลุเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือถ้าพลังงานของรัสเซียต้องหาทางเข้าสู่จีน โดยไม่ผ่านเส้นทางที่ตะวันตกคุมได้ ลาวก็คือเส้นเลือดลับที่พร้อมจะถูกใช้ แต่คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่นั้นนะ เพราะมีความพลิกผันที่ซ่อนอยู่ การแลกเปลี่ยนอาวุธกับพลังงานไม่ใช่เพียงแค่การค้าลับๆ แต่มันคือการสร้างระบบเศรษฐกิจคู่ขนานที่ไม่ต้องอิงกับดอลลาร์ ไม่ต้องสนใจกติกาของสหรัฐหรือยุโรป ลาวอาจจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ส่งออกไฟฟ้าอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของการหมุนเวียนทรัพยากรที่ไร้การตรวจสอบ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง อาเซียนจะถูกลากเข้าไปในวงจรนี้โดยไม่รู้ตัว ไทยก็อาจกลายเป็นทางผ่าน หรือแม้แต่ผู้เล่นจำใจในเกมที่ใหญ่กว่าตัวเอง คุณผู้ฟังคิดอย่างไรครับ ถ้าวันหนึ่ง พลังงานที่เราใช้ในบ้าน มีราคาที่ไม่ได้ขึ้นกับดอลลาร์ แต่ขึ้นกับการแลกเปลี่ยนอาวุธที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรจากชายแดนเรา และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในตอนหน้า เพื่อนรักจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่า SWIFT ระบบโอนเงินระดับโลกที่เราคิดว่าแข็งแกร่ง มันอาจจะไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราเชื่อ แล้วถ้าวันหนึ่งมันพังลงจริงๆ โลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ต้องฟังให้จบในตอนหน้า เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณของการล่มสลายที่ใกล้กว่าที่คุณคิด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกทั้งใบที่เราใช้จ่ายเงิน โอนเงิน ซื้อขายกันทุกวัน จริงๆ แล้วมันพึ่งพาเพียงแค่ระบบเดียวเท่านั้น ระบบนั้นก็คือ SWIFT เครือข่ายการเงินที่เชื่อมโยงธนาคารทั่วโลกเข้าด้วยกัน เหมือนเส้นเลือดใหญ่ของระบบเศรษฐกิจ ถ้า SWIFT หยุดเดิน โลกแทบจะหยุดหายใจทันที ปัญหาที่เราต้องมองเห็นก็คือ SWIFT ไม่ใช่แค่เครื่องมือโอนเงิน แต่มันคือเครื่องจักรที่ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลางของโลก ทุกประเทศที่อยากค้าขายกับต่างชาติ ต้องผ่านดอลลาร์ ต้องผ่านระบบนี้ แต่คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่สามารถใช้ธนาคารโอนเงินออกไปต่างประเทศได้เลย เพราะถูกตัดสิทธิ์ คุณจะอยู่ยังไง นี่แหละคือสิ่งที่รัสเซียเจออยู่ตอนนี้ หลังจากการรุกรานยูเครน พวกเขาถูกกีดกันออกจาก SWIFT ทันที เงินมหาศาลที่เคยหมุนเวียนในตลาดโลก กลับติดค้างอยู่เหมือนถูกล็อกไว้ในห้องมืด รัสเซียไม่สามารถใช้เงินดอลลาร์ ไม่สามารถซื้อขายกับคู่ค้าได้ตามปกติ และเมื่อพลังงานคือหัวใจเศรษฐกิจของเขา การถูกตัดออกจากระบบนี้ก็เหมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ให้แห้งเหือด
ความขัดแย้งมันก็ชัดเจนขึ้นครับ ตะวันตกใช้ SWIFT เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ เพื่อบีบให้รัสเซียยอมจำนน ขณะเดียวกันจีนเองก็เริ่มมองว่า วันหนึ่งตนเองอาจถูกบีบคอในแบบเดียวกัน ดังนั้นจึงเกิดความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซีย และที่น่าประหลาดใจก็คือ ลาวกลับถูกดึงเข้ามาในเกมนี้ในฐานะทางผ่าน การเปิดเผยที่ลึกกว่านั้นคือ รัสเซียและจีนไม่ได้มอง SWIFT เป็นเพียงระบบการเงิน แต่เขามองว่ามันคือกรงขังที่ตะวันตกใช้ควบคุมโลก และการจะหลุดพ้นออกมาได้ ก็คือการสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราถึงได้ยินคำว่า เศรษฐกิจคู่ขนานมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาพยายามสร้างเครือข่ายโอนเงินที่ไม่ต้องผ่านดอลลาร์ ไม่ต้องง้อวอลสตรีท ไม่ต้องรอการอนุมัติจากใคร แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ หากระบบใหม่เหล่านี้สำเร็จจริง โลกจะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วการเงินอย่างชัดเจน ขั้วหนึ่งอยู่กับดอลลาร์ อีกขั้วอยู่กับหยวนและรูเบิล แล้วลองคิดตามผมดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งโลกมีสองระบบการเงินที่ไม่ยอมคุยกัน
คุณจะโอนเงินไปต่างประเทศยากแค่ไหน ธุรกิจเล็กๆ จะอยู่ได้หรือไม่ และอนาคตของการค้าระหว่างประเทศจะยังมั่นคงเหมือนเดิมหรือเปล่า
และที่เป็นจุดพลิกผันก็คือ บางประเทศเล็กๆ อย่างลาว อาจไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นตัวเล็ก แต่กลับกลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่ทำให้ระบบการเงินเงาเกิดขึ้นจริง ใครจะคิดว่าแม่น้ำโขงที่เราเคยเห็นเพียงแค่เป็นเส้นน้ำธรรมชาติ วันนี้มันอาจกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเกมเศรษฐกิจโลกใหม่ คุณผู้ฟังครับ ถ้า SWIFT ล่มจริง โลกจะเข้าสู่ยุคที่ไม่มีศูนย์กลาง หรือว่าเรากำลังจะเดินเข้าสู่ยุคที่มีศูนย์กลางใหม่ที่โหดกว่าเดิม คำถามคือ แล้วประเทศอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทย พร้อมหรือยังที่จะเผชิญความปั่นป่วนที่กำลังมาถึง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ เพราะในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกอีกชั้นหนึ่ง ว่าเบื้องหลังเกมการค้าอาวุธและพลังงานนี้ มันโยงเข้าสู่เครือข่ายมืดระดับโลกอย่างไร ใครคือผู้เล่นที่แท้จริง และทำไมลาวถึงถูกเลือกให้เป็นจุดยุทธศาสตร์เงา เตรียมใจไว้ให้ดีครับ เพราะเรื่องนี้จะพาคุณไปเจอด้านที่คุณอาจไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในโลกที่เราเห็นกันทุกวัน สิ่งที่ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ หรือทีวี อาจเป็นเพียงครึ่งเดียวของความจริง อีกครึ่งหนึ่ง มันถูกซ่อนอยู่ในเงามืด เครือข่ายที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่กลับมีพลังมากพอที่จะเขย่าเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ปัญหาที่เราต้องหันมามองตรงๆก็คือ การค้าขายที่เกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ได้มีแค่สิ่งที่อยู่ในใบเสร็จ หรือตามบัญชีธนาคาร แต่มีการหมุนเวียนของอาวุธและพลังงานที่ไม่เคยถูกบันทึกลงในระบบทางการ บางครั้งมันเป็นเพียงเรือบรรทุกน้ำมันที่เปลี่ยนเส้นทางกลางทะเล บางครั้งมันเป็นรถบรรทุกที่หายไปข้างถนนภูเขาลึกๆ ที่พรมแดนลาว คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ว่ามันมีของมากมายแค่ไหนที่ไม่เคยถูกตรวจสอบเลย ความขัดแย้งก็เริ่มชัดขึ้น เมื่อระบบการเงินเก่าที่โลกเคยใช้เป็นเครื่องมือควบคุม ถูกมหาอำนาจใหม่มองว่าไม่ยุติธรรม การปิดกั้นรัสเซียออกจาก SWIFT คือการส่งสัญญาณว่าตะวันตกสามารถตัดท่อน้ำเลี้ยงของใครก็ได้ แล้วประเทศที่ถูกบีบคอจะอยู่เฉยหรือ คุณคิดว่าเขาจะทนได้อีกนานแค่ไหน ก่อนจะหาทางใหม่ที่ไม่ต้องง้อใคร การเปิดเผยที่น่าสนใจคือ มีการพูดกันมากขึ้นเกี่ยวกับตลาดมืดระดับโลกที่เกิดขึ้นพร้อมกับการหันกลับไปใช้การแลกเปลี่ยนโดยตรง รัสเซียอาจส่งอาวุธไปยังพันธมิตร ขณะที่จีนหรือประเทศอื่น ๆ ส่งพลังงานกลับมา แลกเปลี่ยนกันโดยไม่ผ่านดอลลาร์ ไม่ผ่านระบบสากลที่ใครควบคุมได้ นี่คือเครือข่ายที่ไม่ได้อยู่บนแสงสว่าง แต่มันดำเนินไปในเงามืดอย่างเงียบๆ แล้วความพลิกผันคืออะไรครับ คุณผู้ฟัง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเพียงการค้าเถื่อนเล็กๆ มันอาจกำลังขยายตัวจนกลายเป็นเศรษฐกิจคู่ขนานที่อยู่คู่กับระบบโลกปัจจุบันเหมือนเงากับตัวจริง ถ้าตลาดมืดนี้โตขึ้นจนมีขนาดใหญ่พอ
มันจะไม่ใช่ตลาดมืดอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นอีกหนึ่งโลกเศรษฐกิจที่ดำเนินไปพร้อมกัน แต่ไม่เชื่อฟังขั้วอำนาจตะวันตก และลาวก็อาจไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์แต่เป็นประตูเชื่อมสำคัญของเส้นทางลับเหล่านี้ พลังงานจากเขื่อนลาวอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือแลกเปลี่ยน อาวุธที่เดินทางจากรัสเซียอาจผ่านเส้นทางที่ไร้การตรวจสอบ คุณผู้ฟังคิดว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริง อนาคตของภูมิภาคเราจะเป็นอย่างไร จะนำไปสู่ความมั่งคั่ง หรือจะกลายเป็นไฟที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่ง
นี่คือเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่โลกภายนอกไม่อยากให้เราเห็น และในตอนต่อไป เพื่อนรักจะพาคุณผู้ฟังเจาะลึกเข้าไปในประเด็นที่อ่อนไหวกว่าเดิม ว่าอาเซียนจะยังเป็นหนึ่งเดียว หรือจะเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะแรงกดดันจากเกมอำนาจจีน รัสเซีย และตะวันตก คุณผู้ฟังอยากรู้ไหมครับว่า ถ้าเพื่อนบ้านแตกแยกเรา คนไทยธรรมดา จะต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่าพลาดตอนหน้า เพราะมันอาจเป็นคำเตือนที่ชี้ชะตาของภูมิภาคนี้ทั้งภูมิภาคเลยครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อาเซียนที่เราคุ้นเคยกันในฐานะภูมิภาคแห่งความสงบสุข แท้จริงแล้วกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่อันตรายที่สุดในรอบหลายสิบปี หนึ่งทางคือการรักษาความเป็นกลางร่วมกันเพื่อความมั่นคงของภูมิภาค แต่อีกทางคือการถูกดึงเข้าสู่เกมการแบ่งขั้วโลก ที่กำลังเดือดระอุจากการเผชิญหน้าระหว่างตะวันตก จีน และรัสเซีย ปัญหาที่เห็นชัดเจนก็คือ อาเซียนไม่ใช่กลุ่มที่มีความเป็นเอกภาพอย่างที่หลายคนเชื่อ ประเทศสมาชิกมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกัน ลาวกำลังหันไปซบจีนและรัสเซีย กัมพูชาเดินตามรอยใกล้ชิด ขณะที่สิงคโปร์และฟิลิปปินส์ยังคงจับมือกับตะวันตก ส่วนไทยก็กำลังลังเลว่าจะเลือกเดินไปทิศทางไหน คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า ถ้าภูมิภาคเดียวกัน แต่กลับแบ่งฝั่งเป็นสองขั้ว โลกของเราจะปั่นป่วนแค่ไหน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การเมืองระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการปะทะกันของผลประโยชน์ด้านพลังงานและอาวุธ รัสเซียต้องการขายน้ำมันและก๊าซออกสู่ตลาดโดยไม่ผ่านดอลลาร์ จีนต้องการแหล่งพลังงานมั่นคงเพื่อป้อนเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของตน และลาวก็คือพื้นที่เชื่อมโยงที่ตอบโจทย์ทั้งหมดนี้ แต่ในขณะเดียวกัน อเมริกาและพันธมิตรตะวันตกก็จับตามองการเคลื่อนไหวเหล่านี้อย่างไม่กระพริบตา การเปิดเผยที่น่าคิดคือ อาเซียนที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงตลาดรอง อาจกำลังถูกเปลี่ยนเป็นสนามประลองทางการเงินและอำนาจ เมื่อเส้นทางพลังงานและอาวุธไหลผ่านใจกลางภูมิภาค มันไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่คือการสร้างโครงสร้างใหม่ ที่จะบีบให้ประเทศเล็กๆ ต้องเลือกข้างว่าจะยืนอยู่ตรงไหน
และคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากอาเซียนเลือกผิดเพียงก้าวเดียว เราอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ผู้สังเกตการณ์แต่จะกลายเป็นผู้ที่ถูกบีบให้ต้องเล่นเกมสงครามเศรษฐกิจโดยไม่สมัครใจ ลาวอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น แต่แรงสั่นสะเทือนจะกระแทกมาถึงไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และทั้งภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่คือจุดพลิกผัน ที่อาจทำให้ภาพอาเซียนที่เป็นกลาง พังทลายลงต่อหน้าต่อตา เพราะเมื่อแต่ละประเทศเลือกเดินคนละเส้นทาง บางประเทศเข้าข้างจีนและรัสเซีย บางประเทศเกาะสหรัฐและพันธมิตร ผลลัพธ์คือ อาเซียนอาจแตกออกเป็นเสี่ยงๆไม่เหลือพลังต่อรองในเวทีโลกอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ ถ้าอนาคตของบ้านเราต้องอยู่ท่ามกลางแรงดึงรั้งมหาศาลจากสองขั้วอำนาจ แล้วเราจะยืนอยู่ตรงไหน ไทยควรเดินตามใคร หรือจริงๆ แล้วเราควรสร้างสมดุลใหม่ ที่ไม่ต้องตกเป็นเบี้ยล่างของใครเลย และในตอนต่อไป เพื่อนรักจะพาคุณผู้ฟังเจาะลึกไปถึง โลกใหม่หลังดอลลาร์ โลกที่กำลังเกิดขึ้นจริงข้างหน้า ว่ามันจะทำให้พลังงาน เงินตรา และอำนาจเปลี่ยนมือไปอย่างไร คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งกดปิดคลิปนะครับ เพราะสิ่งที่จะตามมา อาจทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามว่า โลกใบนี้กำลังถูกเขียนใหม่ขึ้นจริง ๆ แล้วหรือเปล่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้เงินดอลลาร์ที่เราใช้กันทั่วโลกกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนัก ว่าแท้จริงแล้วมันคือเครื่องมือทางการเงิน หรือว่าเป็นอาวุธเงียบของตะวันตกกันแน่ หลายสิบปีที่ผ่านมา ดอลลาร์คือกุญแจที่ไขประตูเศรษฐกิจโลก ใครอยากซื้อขายน้ำมัน ใครอยากทำธุรกรรมระหว่างประเทศ ทุกคนต้องผ่านดอลลาร์ แต่ตอนนี้ เส้นทางเก่าๆกำลังถูกสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ปัญหาคือ ระบบการเงินโลกที่ผูกติดกับดอลลาร์นั้น ไม่ได้เปิดกว้างอย่างที่คิด เมื่อสหรัฐใช้มาตรการกดดัน ปิดประตูSWIFT ใครที่ไม่อยู่ในแนวเดียวกับเขา ก็จะถูกกันออกไปทันที คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยถูกบีบแบบเดียวกับรัสเซีย เราจะหายใจได้อย่างไร ถ้าไม่สามารถใช้เงินดอลลาร์ทำธุรกิจ หรือซื้อพลังงานได้ ความขัดแย้งมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อจีนและรัสเซียเริ่มวางหมากใหม่ พวกเขาไม่ได้รอให้ตะวันตกยอมเปิดประตู แต่เลือกจะสร้างระบบการเงินอีกชุดหนึ่ง ที่ไม่ต้องขึ้นกับดอลลาร์ ระบบที่ใช้หยวนและรูเบิลเป็นหลัก แล้วเสริมด้วยการแลกเปลี่ยนแบบตรง ใช้น้ำมันก๊าซธรรมชาติและอาวุธ เป็นเครื่องมือแทนเงินสด สิ่งนี้เองที่ทำให้โลกเริ่มเห็นแสงรางๆ ของสิ่งที่เราเรียกว่า เศรษฐกิจคู่ขนาน การเปิดเผยที่สำคัญคือ หลายประเทศเริ่มสนใจเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจในเอเชียตะวันตก ประเทศผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ในแอฟริกา หรือแม้แต่บางชาติในอาเซียนที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ เพราะพวกเขารู้ว่าถ้ายังผูกติดกับดอลลาร์เพียงอย่างเดียว วันหนึ่งอาจถูกกดหัวจนหายใจไม่ออก แต่คุณผู้ฟังครับ ความจริงที่หลายคนอาจไม่อยากยอมรับก็คือ โลกที่ไม่มีศูนย์กลางเดี่ยว ไม่ได้หมายความว่ามันจะสงบสุขเสมอไป หากวันหนึ่งระบบดอลลาร์ยังอยู่ แต่คู่ขนานกับระบบหยวนและรูเบิล โลกจะกลายเป็นเหมือนสนามประลองการเงินสองขั้ว ประเทศเล็กๆ อย่างลาวหรือแม้แต่ไทยเอง จะถูกบังคับให้เลือกว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหน เพราะอยู่ตรงกลางอาจอันตรายยิ่งกว่าถูกเลือกข้าง และนี่แหละครับคือ จุดพลิกผันที่น่าสนใจ บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจไม่ใช่แค่การท้าทายสหรัฐ แต่คือการสร้างโลกใหม่ที่มีสองระบบเศรษฐกิจคู่ขนาน โลกหนึ่งอยู่ในแสงสว่าง ใช้ดอลลาร์ ใช้กฎกติกาที่คุ้นเคย อีกโลกหนึ่งอยู่ในเงา ใช้การแลกเปลี่ยนพลังงาน ใช้อาวุธเป็นทุน ใช้ทองคำเป็นหลักประกัน โลกสองใบที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกัน คุณผู้ฟังคิดยังไงครับ ถ้าวันหนึ่งเราต้องถือกระเป๋าเงินที่มีสองค่าเงินในเวลาเดียวกัน ซื้อของในประเทศหนึ่งใช้เงินดอลลาร์ แต่พอข้ามพรมแดนไปอีกประเทศ ต้องใช้หยวนหรือทองคำแทน มันจะสะท้อนอะไร มันคืออิสรภาพ หรือคือการถูกแบ่งแยกออกจากกันมากขึ้น และอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องไกลตัวนะครับ เพราะในตอนต่อไปเพื่อนรักจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่า ถ้าอาเซียนแตกเป็นเสี่ยงจริง ๆ ไทยจะเลือกข้างไหน หรือเราจะกลายเป็นแค่เบี้ยที่ถูกสั่งให้เดิน เตรียมตัวไว้ให้ดีครับ เพราะเส้นทางนี้อาจเป็นตัวตัดสินว่า เราจะยืนหยัดได้ หรือเราจะหายไปจากเวทีโลกอย่างเงียบงัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่โลกเปลี่ยนขั้วอำนาจ ประเทศเล็กๆ ที่อยู่ตรงกลาง จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สุด บางประเทศสามารถใช้โอกาสนี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับภูมิภาค แต่บางประเทศกลับกลายเป็นเพียงผู้แพ้ที่ถูกเขียนทับในประวัติศาสตร์ แล้ววันนี้ประเทศไทยของเราก็กำลังเดินเข้าสู่ทางแยกนั้นอย่างแท้จริง ปัญหามันชัดเจนครับ อาเซียนกำลังเผชิญแรงกดดันจากสองขั้วใหญ่ ข้างหนึ่งคือสหรัฐกับพันธมิตร ที่ยังคุมกฎกติกาการเงินโลกผ่านดอลลาร์และSWIFTอีกข้างคือจีนกับรัสเซีย ที่กำลังสร้างระบบการค้าและการเงินคู่ขนาน ใช้พลังงาน ใช้อาวุธ ใช้ทองคำเป็นเครื่องมือในการปฏิวัติโลกเศรษฐกิจ และประเทศไทยของเราก็ติดอยู่ตรงกลางระหว่างแรงดึงดูดทั้งสองฝั่ง คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าไทยหันไปฝั่งสหรัฐเต็มตัว เราอาจได้ความมั่นใจจากระบบโลกเก่า ได้การสนับสนุนด้านความมั่นคง แต่ก็ต้องเผชิญแรงต้านจากจีนที่อยู่ติดบ้านเรา และอาจต้องเสียโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลจากเส้นทางสายไหมใหม่ ในทางกลับกัน ถ้าไทยเลือกจับมือกับจีนและรัสเซียเต็มที่ เราอาจได้พลังงานราคาถูก ได้เงินลงทุนมหาศาล แต่ต้องเสี่ยงกับการถูกตะวันตกลงโทษ ตัดขาดการค้า ตัดขาดเทคโนโลยี แล้วเราจะยืนตรงไหนในสมรภูมินี้ การเปิดเผยที่หลายคนอาจยังไม่ทันเห็นก็คือ ไทยไม่ใช่แค่ประเทศหนึ่งในอาเซียน แต่เราคือ หัวใจการคมนาคม จุดเชื่อมต่อของทั้งภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นรถไฟจีน ลาว ไทย หรือเส้นทางท่อพลังงานที่กำลังวางแผน ทุกสายตาของโลกกำลังจับจ้องว่า ไทยจะกลายเป็นสะพานเชื่อม หรือจะเป็นกำแพงขวางกั้น และคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การไม่เลือกข้างเลย ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป เพราะในโลกที่ทุกขั้วกำลังใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ การยืนเฉยๆ อาจหมายถึงการถูกบดขยี้โดยทั้งสองฝ่ายพร้อมกัน นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่หลายประเทศกำลังเผชิญ และเราอาจไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป
แต่ความพลิกผันก็คือ หากไทยใช้จังหวะนี้อย่างชาญฉลาด เราอาจกลายเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์จากทุกฝั่ง ใช้จุดยุทธศาสตร์ของเราในการต่อรอง สร้างสมดุลระหว่างสองโลก ใช้ทั้งดอลลาร์ ใช้ทั้งหยวน และยังคงรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคไว้ได้ แต่ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และประชาชนที่รู้เท่าทันเกม คุณผู้ฟังครับ เส้นทางประวัติศาสตร์มันไม่ได้เขียนเสร็จแล้ว มันยังเปิดกว้างอยู่เสมอ คำถามคือ ประเทศไทยจะเลือกเส้นทางไหน เราจะเป็นผู้เล่นที่กุมพลังต่อรอง หรือเราจะปล่อยให้กลายเป็นเพียงเบี้ยที่ถูกเขย่าไปมาโดยมหาอำนาจ นี่คือบทสรุปของซีรีส์ชุดนี้ แต่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว เพราะโลกกำลังเดินเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ คำถามสุดท้ายที่เพื่อนรักอยากทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังก็คือ เราพร้อมหรือยังที่จะยืนหยัดในโลกใหม่ ที่ไม่มีคำว่าปลอดภัยอีกต่อไป